อันตรายจังเลย หืม เหมือนเราต้องไปปลดตรง คันชักตรงนั้นนะครับ โอเค โอ้ หืมนิดเดียวเอง เอาใหม่ โอเค ลงไปข้างล่างเหรอ อ่ะลงก็ลง โอเคเขาว่าเรากด Z นะ อ๋อ ก็คือบอกทางเราต่อนั่นแหละ จะไปไหนดี ซ้ายหรือขวา อืม ก็คงต้องลองไปทั้งสองทางก่อนนะ นั่น เฮ้ย มีพ่อมดอยู่ครับ อืม อืม ไปยังไงอะ โอ้ โหย ฮึบ เออ โอเค ทางนี้ผมไม่ไปดีกว่า โอเค ไม่ไปละ กลับ อื้อหือ อันตรายน่าดูเลย เฮ้ย แมงมุม เยอะเหรอ เออ โอ้ย เออ อืม จากที่ผมลองดูหลายๆครั้งแล้วนะครับ เราไม่สามารถผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ความสามารถของตัวละครมันยังไม่พอนะครับ คือเหมือนมันเป็นกับดักให้เรามาลองเจอครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ teleport กลับไปนะครับ เราจะกลับไปที่ จุดที่เราสามารถ teleport ได้ โอเคเรากลับมาตรงนี้แล้ว เหมือนว่าเราอ่ะจะต้องไปข้างบนแทนครับ ฮึบ โอเคทางนี้แหละน่าจะเป็นทางที่ถูกต้อง ฮึบ เออ โอ้โห โอเค เออ โอ้โหอันตรายจังเลย อืม ฮึบ โอเค เมื่อกี้เสียเวลากับทางใต้ดินนานมากเลย โอเคครับทางนี้ เอออ๋อถ้าเรากดประตูมินิเราจะเริ่มอยู่ข้างบน อืม อะไรเอ่ย กดสี่ อืม โอ้โห โอ้โอ้ย โอ้ย โอเคงั้นลองใหม่ โอ้เกือบไป เออ เริ่มคล่องแล้ว นี่อะไรอ่ะ อ๋อเปิดประตู เอออ้าวไม่ได้มองทางเลยคุณ เห็นหนามไหมนี่ โอ้ กับดักเพียบเลยฮะ อืม อุ้ยมีเวลาจำกัดด้วย เรียบร้อย โอ้โห อืม โอเค เฮ้ย โอเค อื้อหือ อื้อ โอเค ต้องใส่ต้องไปจากข้างล่าง โอ้ย เราจะไปเอาของชิ้นนั้นยังไง เหมือนเป็นของพิเศษ อ๋อ อ๋อ โอเค โอ้ย ได้แล้ว คริสตัล เป็ด คันโยก แล้วยังไงต่อ เหมือนจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้คริสตัลมาแล้ว ฮึบ ทางนี้ ไปต่อเลยครับ อื้อหือ เรียบร้อย ทางนี้ อื้อหือ โอ้ โอเค เราดันมาก่อน อ้าว ตายซะละ สงสัยโดนไอ้หนามนี่ อ้าว อะไรกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราลากกลับ ฮึบ ทางพิศวงจริงๆ โอเค ไม่มีอะไรมาก ไปละ เดี๋ยวเราน่าจะวาร์ปได้นะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนจะไปไหนได้บ้าง ตรงนี้ไปหมดแล้ว เราอาจจะต้องกลับไปที่เดิมตรงนี้ก็ได้นะ ฮึบ โอเค เหมือนทางนี้จะไปไม่ได้ ต้องไปอีกทางหนึ่งครับ เออ ไม่ได้มองเลย โอ้โห มาอีกแล้ว เออ โอ้ย โอเค เอาใหม่ มาเลย ตายซะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากเหมือนกันพอสมควรเลย เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้าครับ